สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอบ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอบ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในมือของผมขณะนี้นะครับผมก็คือพระกริ่งพระพุทธบุษยรัตน์นะครับผมหรือ พระ หยดน้ำค้างนะครับผมวัดมหาธาตุจังหวัดยโสธรนะครับผมอันนี้เป็นรูปลักษณ์ของ พระกริ่งนะครับผมซึ่งได้จำลองเอาพุทธลักษณะ พระพุทธรูปสำคัญนะครับผมของจังหวัดยโสธรนะครับผมที่ประดิษฐานอยู่ที่ วัดมหาธาตุนะครับผมหรือ วัด พระธาตุพระอานนท์นะครับผมนี่ก็ถือได้ว่าเป็นเนื้อที่หายากนะครับผมเป็นเนื้อ สามกษัตริย์นะครับผมตัวองค์เป็น เป็นเงินนะครับผมส่วน ฐานบุษบกแล้วก็ ส่วนของ พระศกเศียรเนี่ยครับผมก็อาจจะเป็นลักษณะของ ชุบทองนะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับผมโอบ้านสวนเลยครับ รูปลักษณ์ของพระกิ่งรุ่นนี้นะครับผมก็ได้จำลองเอาพระแก้วบุษยรัตน์หรือพระแก้วหยดน้ำค้างนะครับผม มาเป็นรูปลักษณ์ของพระกิ่งนะครับผมอาจจะสร้าง ไม่สวยมากนะครับผมแต่ว่าก็ ดูโดยรวมแล้วก็มีความคลาสสิกอยู่ในองค์นะครับผมมีทั้งที่เป็นเนื้อทองผสมนะครับผมเนื้อเงินนะครับผมแล้วก็ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้จะเป็นลักษณะของ สองกษัตริย์นะครับผมก็คือตัวองค์เป็น เงินนะครับผมส่วน พระศกเศียรนะครับผมจะกาไหล ทองนะครับผมแล้วก็ส่วนของบุษบกนะครับผมก็จะเป็นลักษณะของการกระไหลทองไว้นะครับผม นี่ฮะ ถือได้ว่าเป็นที่ ต้องการของประชาชนเป็นอันมากนะครับผมเพราะพระกิ่งรุ่นนี้ออกมาก็ได้รับความนิยมนะครับผมผู้ที่อาราธนาก็ค่อนข้างที่จะ มีประสบการณ์นะครับ ได้พระกิ่งรุ่นนี้มาก็ ถือได้ว่าเป็นพระกิ่งที่มีรูปลักษณ์สวยงามตามแบบไทยๆนะครับผมพระกิ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพุทธลักษณะ คล้ายๆกับ จำลองเอารูปแบบศิลปะของจีนนะครับผมแต่อันนี้ ศิลปะเป็นแบบไทยแท้เลยนะครับผมอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับผมแต่ว่า เป็น ความงามแบบ ไทยๆนะครับผมนี่ฮะ ใต้ฐานเขียนพระพุทธบุษยรัตน์นะครับผม อีกด้านหนึ่งเป็นชื่อจังหวัดครับผมยโสธรนะครับผม ใต้ฐานนี่เป็นรูป พระธาตุนะครับผมนี่ฮะเขียนไว้ว่าพระธาตุ อานนท์นะครับผม พระกิ่งรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์นะครับผมไม่ว่าจะเรื่องของเมตตามหานิยมตลอดจนถึงเดินทางแคล้วคลาดนะครับผม หรือผู้ที่ ต้องประสบอุบัติเหตุนะครับผมก็ พบว่าไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นนะครับผม นี่ครับก็ได้รับความนิยมอยู่ใน ระดับหนึ่งนะครับผม ราคาเช่าหากันในปัจจุบันนี้ก็ ไม่แพงนะครับผมอยู่หลักพันต้นๆถึงพันกลางๆนะครับผมส่วนเนื้อธรรมดาก็ ยังคงอยู่ที่หลักร้อยอยู่นะครับผมอาจจะมีบ้างที่ บางครั้งความต้องการมีมากอาจจะประมาณพันกว่าๆนะครับผมสำหรับเนื้อทองผสมแต่ว่าเนื้อพิเศษอย่างนี้ก็ราคาตั้งแต่พันกว่าบาทถึงหลักพันกลางๆนะครับผมก็ถือได้ว่า ไม่แพงมากจนเกินไปนะครับผม นี่ฮะ แต่ถ้าใครชอบหรือว่าติดอยู่ในรูปลักษณ์ของพระกิ่งในรูปแบบของจีนนี่ครับผมอัน ที่นำมาเสนอนี่ก็อาจจะไม่สวยไปเลยนะครับผมแต่ถ้าเรามองพุทธลักษณะศิลปะ แบบไทยๆนี่ก็ถือได้ว่า สวยงามครับแล้วก็ คลาสสิกนะครับผมแบบบ้านๆนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ